ภาษาพาที บทที่หนึ่ง ใบโบกใบบัว ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บทที่หนึ่ง บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ใบโบก ใบบัว รู้จักคำนำเรื่อง ตออาตา งออางา ขออาขา หออูหู หออางอหาง งออัวงองวง บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว มออามา มออีมี ดออูดู มอไอไมไม่เอกไม่ บอไอใบ บอโอกอโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบโบก ใบบัว มออามา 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 ดออูดู มา มา มาดู มออามา ดออูดู บอไอใบ บอโอกอโบก มา ดู ใบ โบก มออามา ดออูดู บอไอใบ บออัวบัว มาดูใบบัว บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี ตออาตา ใบโบก มีตา บอไอใบ บออัวบัว มออีมี ตออาตา ใบบัวมีตา บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี ขออาขา ใบโบก มีขา บอไอใบ บออัวบัว มออีมี ขออาขา ใบบัวมีขา บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี หออูหู ใบโบก มีหู บอไอใบ บออัวบัว มออีมี หออูหู ใบบัวมีหู บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี หออางอหาง ใบโบก มีหาง บอไอใบ บออัวบัว มออีมี หออางอหาง ใบบัวมีหาง บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี งออัวงองวง ใบโบก มีงวง บอไอใบ บออัวบัว มออีมี งออัวงองวง ใบบัวมีงวง บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี งออางา ใบโบก มีงา บอไอใบ บออัวบัว มอไอไมไม่เอกไม่ มออีมี งออางา ใบบัวไม่มีงา อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ตัวอย่าง ก อ่านว่าก ก อ่านว่าก จ อ่านว่าจอ ด อ่านว่าดอ ต อ่านว่าตอ บ อ่านว่าบอ ป อ่านว่าปอ อ อ่านว่าอ ขอ อ่านว่าขอ หอ อ่านว่าหอ งอ อ่านว่างอ มอ อ่านว่ามอ อ่านสระ สระอา อ่านว่าอา สระอี อ่านว่าอี สระอู อ่านว่าอู อ่านแจกรูป ก อา กา จอ อา จา ดอ อา ดา ตอ อา ตา บอ อา บา ปอ อา ปา อ อา อา กอ อากา กอ อากา ตอ อาตา ตอ อาตา ปอ อาปา อ อา อา อ่านสะกดคำ ตา ตอ อา ตา งา งอ อา งา มา มอ อา มา ขา ขอ อา ขา มี มอ อี มี ดู ดอ อู ดู หู หอ อู หู ฝึกอ่าน มอ อามา ดอ อู ดู มาดู หอ อู หู กอ อากา หูกา งอ อางา ดอ อี ดี งาดี มอ อี มี ขอ อาขา มีขา ตอ อาตา มอ อามา ตามา อ่านคล่องร้องเล่น ยอโอกอโยก มออามา โยกมา ยอโอกอโยก ปอไอไป โยกไป โยกมา โยกไป บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ยอโอกอโยก ตออัวตัว โยกตัว ปอไอไป มออามา ไปมา ยอโอกอโยก หออัวหัว โยกหัว ยอโอกอโยก ขออาขา โยกขา ยอโอกอโยก มออามา โยกมา ยอโอกอโยก ปอไอไป โยกไป อ่านหน้านี้ใหม่ทั้งหมดโดยไม่ต้องสะกดนะคะ อ่านคล่องร้องเล่น โยกมาโยกไป ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป